สวัสดีครับ ผมจะแนะนำวิธีการตัดซอยผมทรงบ๊อบ แต่ไม่ใช่บ๊อบธรรมดานะครับ เป็นบ๊อบเลเยอร์ หรือว่าบ๊อบทุย เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ก่อนที่จะทำการตัดซอย เรามาทำการแบ่งผมกันก่อน เพื่อช่วยให้เราตัดผมได้ง่ายสะดวก จะแบ่งผมเริ่มต้นที่บริเวณตรงกลางหน้าผาก แล้วแบ่งจากจุดกึ่งกลางศีรษะลงมาที่กลางท้ายทอย เราจะแบ่งผมตามภาพที่ชมอยู่นี้ ผมจะถ่ายทำให้เห็นอย่างชัดเจน ละเอียด ต่อไปแบ่งผมจากจุดกึ่งกลางศีรษะลงมาที่กลางใบหู นี่คือส่วนหน้า ถ้าเราแบ่งครึ่งศีรษะตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้ นี่คือด้านหลัง ส่วนครึ่งของด้านหลัง ส่วนครึ่งของด้านหน้า เสร็จแล้วเก็บผมบริเวณครึ่งส่วนหน้านี้เอาไว้ก่อน หวีผมให้เรียบ ขมวดเป็นเกลียว บิดผมไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ บิดผมเป็นเกลียวแล้วขมวดติดกิ๊บเอาไว้ก่อน เท่ากับว่าเสร็จแล้วหนึ่งส่วน ส่วนที่หนึ่งของการเก็บผมเสร็จแล้ว ต่อไปแบ่งผมจากจุดกึ่งกลางของด้านขวามือเราเนี่ยลงมาที่กลางใบหูเหมือนเดิม แบ่งผมให้ได้ตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้นะครับ เสร็จแล้วหมุนบิดเกลียวเหมือนเดิม ขมวดขึ้นไป ให้เป็นก้นหอยแล้วนำกิ๊บมา ติดเอาไว้ แบ่งส่วนที่2เสร็จแล้วนะครับ เขาเรียกว่าแบ่งส่วนหน้า2ส่วนหรือ2ช่อนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราจะมาแบ่งผมที่บริเวณด้านหลังกัน เวลาแบ่งผม แนะนำให้ใช้หวีด้านที่มีขอเกี่ยวหรือที่มีส่วนห่าง ด้านหลังเราจะแบ่งเป็นแนวนอน 90 องศานะครับ หนาชั้นละ 1 นิ้ว หรือจะแบ่งให้ละเอียดเพียงครึ่งนิ้วก็ได้ หรือต้องการเร็วหน่อยเราก็สามารถแบ่งได้ถึงชั้นละนิ้วครึ่ง นำกิ๊บมาติดเอาไว้ เท่ากับว่าตอนนี้เราแบ่งเป็นส่วนที่3แล้วนะครับ เราจะแบ่งผมแนวนอน 90 องศา ข้างขวาที่เหลือเราก็จะแบ่งผมเหมือนกัน แบ่งระดับเดียวกันนะครับ หวีผมให้เรียบตึงขมวดติดกิ๊บเอาไว้ และอีกหนึ่งวิธีการแบ่งผมง่ายๆนะครับ เราจะเปลี่ยนจากการใช้หวีซอยมาทำการแบ่งผม แต่จะเปลี่ยนมาใช้กิ๊บติดผมมาทำการแบ่งผมแทน ซึ่งก็จะเป็นวิธีการทำแบบง่ายๆ แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ฝึกหัดวิธีนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เราดูแล้วไม่เป็นมืออาชีพ แต่ท่านสามารถที่จะทำตามแบบที่ผมจะสาธิตให้ชมอยู่นี้ได้นะครับ โดยการนำกิ๊บหนีบผมเนี่ยมาทำการแบ่งนะครับ จะเป็นกิ๊บแบบไหนก็ได้นะครับ วิธีการนำกิ๊บมาแบ่งเนี่ยมันเป็นวิธีแบบง่ายๆ เหมือนช่างทั่วไปเขาใช้กัน แต่ถ้าเป็นช่างมือโปรจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยใช้วิธีการทำแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราสามารถเรียนรู้วิธีการแบ่งผมได้แล้ว ทำให้ดูช้าๆสำหรับท่านที่เก่งแล้ว ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นแบ่งผมละเอียดแบบนี้ หรือจำนวนช่อ4ส่วนแบบนี้ ก็สามารถที่จะแบ่งตัดได้เลย แต่อย่างนี้เหมาะกับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน หรือสำหรับท่านที่ไม่ค่อยเป็นจำเป็นนะครับแบ่งแบบนี้ดีกว่า เมื่อเราเข้าใจวิธีการแบ่งผมเสร็จแล้ว เรามาเข้าสู่ขั้นตอนของการเริ่มต้นตัดผมกันครับ จุดที่เราตัดไปก่อนหน้านั้นแล้ว ใช้ผมบริเวณที่ตัดแล้วตรงกลางตรงนี้มาเป็นเกณฑ์วัดหรือไกด์ไลน์ หวีซอยกดลงมา0องศานะครับ แล้วตัดตามแนว นะครับ ตัดเทลงมานิดเดียวเท่านั้น เสร็จแล้วเราก็ขมวดผมติดกิ๊บเอาไว้ เราก็จะได้ทำงานได้สะดวกในการฝึกหัดตัดผม จะสะดวกและทำออกมาได้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็จับผมสองข้างมาเทียบเหมือนเดิม เขาเรียกว่าเช็คความ balance หรือความเท่ากันหรือไม่นะครับ ซอยเหมือนเดิมทุกอย่าง เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราใช้นิ้วมือเนี่ยหวีให้ปลายผมงุ้มเข้าเพื่อดูแนวผม เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งผมช่วงบนข้างซ้าย ลงมาอีกเหมือนเดิมนะครับ ทีละ1ชั้น ต่อไปนะครับเราก็จะมาเริ่มต้นตัดผมที่บริเวณด้านข้างใบหูกันนะครับ เราก็ให้ลูกค้าเงยหน้าขึ้นมาอยู่ตำแหน่ง ศีรษะตรงปกติ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยผม ส่วนด้านข้างลงมา เสร็จแล้วเราก็จับผมลงมาเป็นแนวดิ่ง0องศา นะครับ ใช้หวีซอยด้านที่เรียบเนี่ย หวีกดลงมา0องศาให้ลูกค้าเอียงศีรษะไปด้านซ้ายเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็จะนำผมที่บริเวณหลังใบหูที่ตัดเสร็จแล้วมาเป็นเกณฑ์วัดหรือไกด์ไลน์ เราจะปล่อยผมช่วงล่าง ท้ายทอยตามภาพที่ท่านชมอยู่นี้นะครับเอาลงมาไว้ก่อนเพื่อที่จะทำการตัดซอย เท่ากับว่าตอนนี้เราแบ่งผมทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับ นำกระบอกฉีดน้ำมาฉีดให้ผมเปียกเพื่อทำการตัดซอยได้สะดวกและง่ายนั่นเอง จุดที่1นะครับเราจะ จับผมบริเวณด้านหลังท้ายทอย ตามภาพที่ชมอยู่นี้นะครับจับผมเป็นแนวนอนใช้หวีวัด ตามภาพที่ชมอยู่นี้ยกระดับ 45 องศา เรามามองมุมด้านข้างกันนะครับ เรามาชมใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้เข้าใจมากๆในการฝึกหัดตัดเรียนตาม ขั้นตอนต่อไป ปล่อยผมข้างบนลงมานะครับ บริเวณเหนือใบหูที่เราแบ่งเอาไว้ เสร็จแล้วนำกระบอกน้ำมาฉีดผมให้เปียกเพื่อสะดวกในการฝึกหัดตัดเรียน การซอยผมที่ดีนั้นแนะนำให้แบ่งผมให้ชัดเจน เรียบร้อย ทรงผมที่เราตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาสมบูรณ์แบบนะครับผลงานจะดีมากเลย ครับ ล็อกที่2ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะดูผมส่วนล่างที่ตัดไปก่อนหน้านั้นแล้วมาเป็นเกณฑ์วัดเหมือนเดิม เมื่อเราเห็นเกณฑ์แล้วเราก็ตัดตามเกณฑ์ข้างล่าง ถ้าหากว่าไม่ถนัดนะครับเราก็เปลี่ยนวิธีการจับผม จากหลังมือมาเป็นหน้ามือตามภาพที่ชมอยู่นี้ ใช้กรรไกรซอยแบบ point cutting เหมือนเดิมหรือจะ deep cutting ละเอียดละเอียดก็สามารถซอยได้เหมือนกันนะครับ ถ้ายืนตัดอย่างที่ผมสอนตอนนี้ไม่ได้ก็สามารถมายืนปกติธรรมดาได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราเอาบริเวณข้างหลังที่เราตัดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมาเป็นเกณฑ์วัดไกด์ไลน์ตัดเฉียงขึ้นไปด้านบน จะตัดธรรมดาแบบนี้ก็ได้ง่ายดี จับขึ้นมาถึงตัดธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือต้องการให้ปลายผมพิ้ว ตัดแบบ point cutting หรือ dip cutting